มาเลย เดี๋ยวเขาคู่กับน้อง ส่วนพี่ชิวอ่ะก็คู่กับชีต้าไป ทีมใครแพ้อ่ะวิ่งรอบสระ
<laughs> คิดว่าจะชนะพวกเราได้หรือไง
อืมพวกกระจอก
ได้ไม่ได้เราก็รู้ ว่าทีมใครอ่ะจะอ่อน
<laughs> เอาเลย ให้ทีมน้องเริ่มก่อนเลย
กินไม่เข้าปากฉลามละกัน
น้อง อย่าให้เสียชื่อนะ
ได้เลยเจ๊แล้วน้องจัดให้
โอ้ย จะเข้าไปเถอะ
คอยดูแล้วกัน
Yes เจ๋วมากน้อง
เป็นไงเจ๊น้องบอกแล้วว่าแต่น้องอ่ะจัดให้
เฮ้ย ฟุกเอาเปล่า
ฟุกชัวร์
ไป ต่อไปอ่ะ ได้เวลาพี่โชว์ฝีมือละ มือ sniper อันดับหนึ่งของโลก
พี่ชิว ยิงให้เด็กมันดูหน่อยดิ
ได้เลยน้อง
อุ๊ย ไม่เห็นโดนฉลามเลยอ่ะน้องน้องเนาะ
ใช่เจ๊
อุ้ยพลาดซะแหละ
ไก่อ่อน
ไก่อ่อนเต็มหน้าเลย ชิต้า แก้แค้นให้พี่ด้วย
เอาแล้วทำไมพี่ชิวไม่ยิงมันเข้าอ่ะ
ก็พี่แค่วอร์มเครื่องเฉยๆ
แล้วถ้าหนูยิงไม่เข้าวิ่งรอบสระว่ายน้ำอายเขาตายเลยนะ
ก็ยิงมันเข้าสิ อย่าพลาดนะชิต้า ถ้าพลาดอะพวกเราต้องวิ่งเลยนะ
ไม่ผ่านหรอก
เจ๊ถ้าลุงเนี่ยไม่เข้าอ่ะพี่ชิวกับเฮียต้องวิ่งเลยใช่ไหม
ใช่น้อง
ขอคมๆมาชิต้า อย่าให้พี่ผิดหวังนะ อย่าให้เสียชื่อของพวกเรา
ได้เลยพี่ชิว
หุยนิดเดียวยังจะเข้าแล้ว
โห พลาดนิดเดียวเองพี่ชิว
ไม่เข้ามันก็คือไม่เข้าอ่ะเนาะ
เชิญวิ่งเลย
อืม ได้ รอบเนี้ยถือว่าอ่อยให้แล้วกัน
รอบหน้าเตรียมตัววิ่งเลยกัน
ไป วิ่ง ฝากก่อนเถอะ มา ต่อ
ป่ะต่อ
เดี๋ยว พี่ว่าเปลี่ยนเกมบ้างเหอะน้องชิต้าเนาะ
เออ
เกมอะไรอ่ะว่ามาดิได้หมดอ่ะเนาะน้องเนาะ
ใช่เจ๊
เกมอะไรชิต้า
เออเออเกมวัดดวงอ่าเล่นไพ่ใบเล็กใบใหญ่ใครแพ้โดนหนีบเออเออ
ใช่ใช่ใครแพ้โดนหนีบ
เออโดนเลยโดนเลย
ว่าไงน้อง
ได้หมดอ่ะ
งั้นมาเลยไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
<laughs> เกมเนี้ยพวกเราชนะแน่
เพราะพวกเราดวงดี
ใช่ มาทีมไหนอ่ะจับได้ไพ่ใบเล็กทีมมันโดนหนีบ
ก็มาดิไม่กลัวอยู่แล้วเนาะน้องเนาะ
ใช่เจ๊แล้วใช้อะไรหนีบอ่ะ
อืมแล้วใช้ได้หนีบอ่ะ
ตัวหนีบผ้าแม่ไง
ระวังเถอะจะหนีบให้เต็มหน้าเลย
ไปชิต้าไปเอากัน เตรียมหน้าเอาเลย นี่ไง ชิต้า แล้วคิดสภาพดูดิถ้าอันใหญ่ขนาดเนี้ยไปอยู่บนหน้าน้องกับน้ำขิงจะเป็นยังไงอ่ะ เห็นภาพไหมชิต้า
เห็นดิพี่ชิว
โคตรตลกเลย มารีบเก็บกันพี่อ่ะอยากแก้แค้นคนนั้นเต็มทนละ
หูตัวใหญ่เลยเหรอจะไหวไหมเนี่ยน้อง เฮ้ย
<laughs> ก็เจ็บนิดนึงอ่ะเจ๊พอได้อยู่
อุ้ยเป็นรอยเลย มาพวกเราสู้ใช่ไหมน้อง
ใช่เจ๊
เริ่มเลย
<laughs> ชิต้า เอาเหมือนที่เราคิดกันไหมเลย โห้ยแปดเลยเหรอชิต้า
บอกแล้วว่าหนูดวงดีถ้าต่ำกว่าแปดนะ
หูแปดเลยอะน้อง อ่ะน้องจับเลยเจอเชื่อมือน้อง
สิบแพ้ได้ไงอ่ะ
ฟุกมั้งแต่ตายแล้วฮะเราค่อยเอาไปตายเนี่ยยอมๆไปก่อนแล้วกัน
มานี่
อืม มาต่อเลยตาหน้าพี่ขอชิต้า
สี่เอพี่ชิว
น้องสี่เองอะ มาตาเจง เก้า มานี่
เฮ้ย อีกแล้วชิต้า
นี่มา
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่มาสู้ต่อ
โอ้ยกว่าจะซักเสร็จ เฮ้ย ตัวนี้หายไปไหนหมดเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะ ไปไหนเนี่ย หรือเด็กๆจะเอาไปเล่น นี่เด็กๆ เห็นตัวหนีบแม่ไหม
ตัวหนีมาเหรอ นี่ไงแม่
เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
เกมวัดดวงแม่ ใครแพ้โดนหนีบ
ใครแพ้ก็อย่างนี้แหละแม่
โอ้โห พวกเราเนี่ยสรรหาจริงๆเลยนะ แล้วเจ็บไหมนั่นอะ
นี่แหละแม่ สองคนเนี่ยชวนเราเล่น
ใช่เลยแม่
ก็กะจะแก้แค้นนะแม่
แต่ไปไปมา กลับหนักกว่าเดิมอีกอ่ะ
พอพอเลิกเล่นได้แล้ว แม่จะเอาไม้หนีบไปหนีบผ้า ดูสิ เอามาเล่นซะหมดเลย อืม
เอาเลยแม่ ดึงออกมาเลยแม่
ไปเอาไปเล่นแล้ว
หันมานี่ เดี๋ยวช่วยดึง
เล่นอะไรกันเนี่ยโอ้ยไม่มีของจะเล่นหรือไง